ระเบิด
เออมันมีมันบอกที่บอกอะเรื่องเรื่องเงินเรื่องอะไรมันดีมันก็โอเคแหละเราเราก็รักษามันไว้ต่อไม่ได้ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน แต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่มันมันมีอยู่อย่างเนี้ยในวิชาของอาจารย์เนี่ยมันก็มีบอกไว้หลายอย่างที่มันเป็นข้อเสียเหมือนเมื่อกี้ที่บอกสภาพพื้นดินไม่โอเค
ไม่โอเค
อ่า
อืม
สองคือสมมุติถ้าเรายังหันหน้าอย่างนี้อยู่แล้วเรายังยึดเอาตามเนี้ยไอ้มังกรมันใหญ่
มันใหญ่ชิดมากมันมันชิดเกินไป
ต่อไปอ่ะ เราจะดื้อ เราจะไม่ฟังใครแล้วมันจะเสียเงินเพราะเราไม่ฟังใคร
ใช่
อืม
เออถูก
มันต้องเว้นระยะ
คือพอพออยู่เกินสามปีมันจะเริ่มเข้า
นึกออกไหมคือ สามปีแรกอ่ะ
อีโก้อีโก้
เนื้อแล้วนิสัยมันจะนิสัยมันจะเปลี่ยนไป
อืม
คืออาจารย์บอกแล้วว่าที่ใหม่พื้นที่ใหม่ที่เราเข้าไปอยู่เนี่ยสามปีแรกมันเหมือนมีพลังของมันเอง โดยพลังกำเนิดของพื้นที่มันยังอยู่ได้อยู่มันยังรักษาสภาพแวดล้อมได้อยู่
อืม
แล้วสภาพแวดล้อมเนี่ยถ้าถ้าเป็นโดยหลักฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบสนอง อะไรที่ระยะยาวเวลาท่านอาจารย์ดูฮวงจุ้ยท่านอาจารย์มองยาว อยู่แล้วสมมติมีเงินคุณรวยช่วงนี้รวยแต่อนาคตป่วยอาจารย์ก็จะไม่แนะนำเออ
ไม่ดีอ่ะป่วยนี่ไม่ดีอ่ะถ้าป่วยแล้วมีเงิน
อ่า นั่นแหละ
สุดท้ายสุดท้ายมันจะไม่เหลือก็เพราะว่าอาการป่วยเพราะว่าข้างหลังมันโล่งมากต่ำมากคือข้างหลังเนี่ยเป็นเรื่องของเงินเก็บเรื่องของความมั่นคง
อืม
เรื่องของชีวิตที่จะสงบสุขภายใน
คิดเลยครับผมผมคิดเหมือนกันนะตอนนั้นเราปลูกต้นไม้เราคิดว่าถ้าปลูกต้นไม้ใหญ่อะเวลาลมมามันมันจะกลัวกิ่ง
อืม คือเนี่ย ไม่เอา
ไม่
ไม้มันรู้
เอาใช้
เอาเอาต้นไผ่
โซลาร์เซลล์
ใช้ต้น
ต้น
ต้น
ไผ่
ไผ่เนาะ
ไผ่
ไทรเกาหลีก็ได้
ไทรเกาหลีก็ได้ใช่
เอาไทยเกาหลีแต่อยากได้แล้วมั้ง
อืมอืมอืม
ไทรเกาหลีก็ได้
แต่ต้องแน่นไง
มันต้องแน่นคือห้ามห่าง
ต้องปลูกแน่น
ห้ามห่าง
มันจะต้องเหมือนเหมือนรั้ว
เหมือนรั้ว
ใช่มันรู้
มันต้องชิดขนาดนั้นเลยเออแล้ว
ชิดเลยใช่ไหม
คือ
หนึ่งก็คือมันจะต้องควบคุมได้
แต่ถ้าเป็นคอนกรีตถาวรไม่ดีใช่ไหมครับ
คือคืออย่างนี้
อืมพี่ไม่อยากให้ไปเสียตังค์
จริงๆแล้วอ่ะถ้าถ้าทำถ้าสมมติคุณทำรั้วใช่ไหมคุณตั้งเสาแล้วคุณขึงสลิง แล้วคุณปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้
ดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
คือเหตุผลเพราะว่าเราอยากให้ปลูกต้นไผ่เพราะว่ามันจะช่วยควบคุมกระแสลมได้ด้วยส่วนหนึ่งมันจะลดความรุนแรงของลม
ใช่
ในหน้านี้ที่เรามาสมมติว่าในหน้านี้ที่เรามาลมมาข้างหน้าโอเค
ดีกว่านี้เยอะ ใช่
แต่ถ้าหน้าอื่นลมพัดข้างหลังจบเลยนะ
เราไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใช่เลยครับ
อ่ะ
มันมีลมสวน
แปดสี่เดือนหลังเนี่ยเสียเงินยกตัวอย่างอย่างกับปลายปลายปีเดียวอ่ะอันนี้เลยอันนี้ล้านสองอันนี้อีกอันนี้อีกสี่แสนเนี่ย
ถูก อืม
นี่ไงอ๋อ
เพราะว่าลมพัดสวนทางเพราะว่าลมพัดสวนทาง
คือมันมีเหตุให้เราเสียเงิน แล้วก็นู้นอีกซื้อซื้อซื้อที่แต่ที่ผมบอกว่าเงินที่เสียไปเนี่ย
อืม มันได้ของเออเออ
มันได้ของครับมันซื้อในของที่ลงทุนที่นี่
ทีนี้
มันอยู่
ในเมื่อเราถ้าถ้าเกิดว่าเราปลูกไผ่ถ้ามันสูงอ่ะมันก็จะช่วยลดอาการที่
เพราะฉะนั้นถ้าเราคุมได้อะจบ ลงไปเยอะ
สี่เดือนปลายปี
ลมพัด
ใช่
พอดีนะ
สวน
แค่แค่
อืม
ลมพัดสวนหน้า
รั้วคาวบอยแล้วก็ปลูกไผ่เนาะ
เออรั้วเล็กๆ
ใช่
ภูเขา
อ๋อเนี่ยครับจากนู้นมาครับบัวกระบอยอะไรเหมือนกันนะ
เหมือนว่าภูเขา อืม
แล้วก็ปลูกไผ่ด้วย
ทีนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
กันหมากันอะไรด้วยจริงๆอ่ะ
ถ้าแล้วเราก็ควรจะขยายลานให้ยืดออกไปอีกหรือไม่ก็ต้องทำลานเป็น step สอง step สาม
สุด สุดหลักเขาแล้วสิครับ
หืม
ซื้อที่ซื้อสุดเขตเขาแล้ว
ก็ตรงรถจอดด้วยไง
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายความว่าพี่หมายถึงว่า
เขามีตรงเนี้ยสุดแล้วครับเขาไม่ให้แล้ว
ไม่พี่หมายถึงว่าความความกว้างของลานข้าง
ไม่ใช่
อ๋อถ้าซื้อลงไปข้างล่างได้อีก
หน้าเนี่ยมันควรจะ
ไม่ใช่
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 ที่มีอยู่
ลานที่ระดับเดียวกับ
ห่วย
เนี่ยมันเป็นหิน
บ้าน
อ๋อ
เออ
เนี่ยผมว่า
มัน
ลาน
เริ่ม
เป็นหินภูเขาเข้าใจบอ
ที่ระดับเดียวกับหน้าเนี่ยไม่ใช่
เริ่ม เริ่มเริ่มอยู่สองปีเริ่มไม่เริ่มไม่ค่อยฟัง
เอ้
ลานระดับเดียวกับบ้านเนี่ยมันต้องยืดขยายไปอีกเพราะว่า
ย มันต้องทำให้ราบราบ
อ๋อ
พื้น
มันเล็กเกินไ
เรียบ
เดี๋ยวไอ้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 ไม่ใช่ครับ
ป
ลานระดับเดียวกับบ้าน
ถ้าอันเนี้ยมันมีเหตุผลนะ ถ้าเกิดผมทำอย่างนั้นน่ะ
สไลด์
ทำเสมอเนี่ยใช่มันจะเป็นพื้นที่พีระมิดพื้นที่ผมจะน้อยลงเมื่อ
อ๋อสไลด์
คือ
ก่อนหน้านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปคนละประเด็นแล้ว
ไม่ได้ต้องการให้เสมอไปจนสุดที่ไม่ได้ต้องการแบบนั้น
ยืดไปอีกหน่อยหนึ่ง
แต่หมายความว่าลาน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ครับผมต้องการยืดตรงนี้อยู่แล้วครับยืดหน้าบ้านอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ต้องทำอยู่แล้ว
ยืดหน้าบ้านไปอีกหน่อยนึงแล้ว
แล้วให้เรียบนะ
ใช่เรียบอยู่แล้ว
ไล่ไปเป็นสอง step เพราะว่านะยืดตัวหน้าบ้านเนี่ยจะว่าไปมันน้อยไป
น้อยไปครับใช่
มันควรจะลากมาตั้งแต่ที่เลี้ยวที่เลี้ยวแล้วก็ลากมาเป็นอย่างนี้เลย
เท่าเสาไฟแหละ อ่านะ เนี่ยเป๊ะเห็นไหมล่ะ
แล้วก็ปลูกปลูกต้นไม้หรือวางต้นไม้เป็นขอบไม่งั้นพลังมันก็ไหลลงไปหมด
ใช่อันนั้นจะใช่ครับอันนี้อยู่ในอุดมคติผมเลยครับ
อืม
อ่า
อืม
อยู่ในอุดมคติผมเลย
โอเคจบเป็นอันเข้าใจนั่นแหละ
อืม
เหนื่อยจริงเลย
เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันมันเล็กไปผมก็ไม่กล้าขยับขยาย
เหนื่อยไหมเนี่ย
แล้วข้างหลังอ่ะมัน
อะไรเพราะว่า
พี่
ดี
แล้ว
เสีย
มาก
แล้วลานหน้าบ้านแล้วลานหน้าบ้านก็เปลี่ยนจากหินเป็นเรียบๆซะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย ร้อนแล้วด้วยถอนแล้ว
จะปูกระเบื้องจะท
เปิดนั่นดิเปิด
ไม่ต้องเปิดแล้วไม่เป็นไร
ำ จะทำอะไรก็ได้หรือไม่
เออปูนจะดีมากร้านหน้าบ้าน
หรือไม่ก็เป็นหรือไม่ก็ยางมะตอยก็ยังโอเค
เออให้มันเรียบเรียบ
เพราะว่า ถ้าเป็นยางมะตอยเนี่ย
ใช่
มันเรียบแล้วพลังดินมันยังขึ้นมาได้อยู่
ไม่เอาหินขรุขระ
ไม่เอาครับไม่เอา
แต่อันนี้มันขรุขระมัน
อ่า
ไอ้ไอ้ไอ้
ยาง
ทำลาย
นี่แหละ
มาตอยก็ได้
พลัง
เราเราอยากจะทำครับแต่บางครั้งเนี่ยไอ้ทำไปแล้วแล้วมันเสียอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าอันนี้ไม่ดีเนี่ยไอ้
ปูนก็ได้ อ๋อ
อ่าโอเค
ที่มาเนี่ยคือมาให้
ตอนนี้ดีแล้ว
มาให้คำ
มาฟันธง
ดีแล้วเอาแบบนี้
แนะนำ
อ่ามาแบบนี้ฟันธง
ฟันฟันโอเค
ถูกต้องฮะ
ครับ
เอส ดับเบิลยู สามเหรอ
อันนี้ผมทำให้มันอยู่ได้คุณหมอแต่มันมันไม่ร้อนมันเป็นบ้านโฟม
ค่ะค่ะ ประตูนี้ต้องปิดไว้ตลอดประตูหลัง
ตรงนี้ปิดไปตลอด
คือมีทางเลือกสองทางถ้าขยายไปแล้วก็ย้ายข้างนอกไปข้างนอกถ้าเขาจะทำ
ไม่ก็เปลี่ยนทางเข้ามันเฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ นี่แล้วที่ข้างหลังเราสุดแค่ที่เราทำทำนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตามที่พื้นปูนเทเนี่ยนะ
อันนี้ถูกพอได้ครับ
คือลักษณะที่ดินไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
สี่เหลี่ยม
ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเป็น irregular shape
พยายามทำให้ เป็นสี่เหลี่ยม
แต่ถ้าจะทำอยู่ครับก็จะที่บอกว่าจะรอฟันธงอย่างเดียวครับเนี่ย
พยายาม
ปลูกเลยเนี่ยอันนี้อ่ะอย่างแรกคือปลูกต้นไม้ก่อนข้างหลังนะ
เออถ้า แต่ว่าพยายามทำให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนตัวบ้านตัวที่
มันมันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเขาแบ่งแบ่งโฉนดไปแล้วก็
เอ่อมันยากมาก
อ๋อไม่ได้ละโอเคโอเค
มันก็ได้ตามนี้แต่ว่าปลูกปลูกต้นไม้นะปลูกต้นไผ่หรือว่าปลูกต้นอะไรก็ได้ที่มันโตไวๆอ่ะเราต้องการให้มันสูง ถ้ารั้วธรรมดาเราสร้างสูงไม่ได้
ไม่ไหวหรอก
นะขุดเลยแล้วก็เนี่ยปลูกเป็นแนวเลย
นี่เคยมีมั้งไหมเนี่ยว่าผ้าขนหนูบินไปตรงโน้นอ่ะ
ไผ่
อ๋อประจำนะครับ
คงมี คง
ประจำ
ต้องใช้ไม้หนีบถีบไปครับ
ไปมาแล้ว <laughs> นี่บินแค่ผ้าขนหนูยังโอเคเดี๋ยวสักวันมันจะไปทั้งลาวเว้ยลาววิ่งได้ลาววิ่งได้
เออ เรือเริ่มไปแล้ว
มาเอาหลังเล็กๆอย่างที่ตอนนั้นท่านอาจารย์บอกว่าหลังเล็กๆ
เขามีลาวออโต้ค่ะ
ใช่
แต่คนอยู่เยอะอะ
ไม่เราแต่
ใช่
มันดี
อันนี้มันเกือบจะตัดแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่แล้วพอ
มันมีแค่ทางนี้ทาง
คือ
อันนี้เราเสริมขึ้นมา
เดียวอ่ะ
อันนี้เสริมครับ
ใช่ไหมเออเนี่ยพอคือตอนแรกอะมันไม่มีอะมันก็มันก็โอเค
มันไม่มีคุณหมอผมมาอยู่อันนี้หลังเดียวเป็นบ้านน็อกดาวน์
นึกออกมา
ให้ให้เขาให้เขาไป
พอไปพอมาอยู่อย่างเงี้ย
พอพอฮวงจุ้ย
มันต้อง
กันออฟฟิศแล้วเอาย้ายไอ้
มันต้องปิดอันนี้ไว้นะ
มัน
นี่ออกไป
มันพอเรามีแค่เนี้ย มันกลายเป็นบ้านมันเป็นสี่เหลี่ยมห้องน้ำมันอยู่นอก
ดี ใช่แต่ตอนนี้
อ๋อเราต้องปิดอันนี้ไว้ตลอด
ห้องครัวอยู่นอกไม่ใช่
เขาพูด
แต่ตอนนี้
ทีนี้
อยู่แล้วนี่
ห้องน้ำอยู่
ทีนี้พอเราต่ออย่างนี้ปุ๊บมันกลายเป็นว่าบ้านอ่ะมันขยายออกมาไอเนี้ย
อัดอยู่แล้วปิดประตู
อ๋อ
มันกลายเป็นว่าห้องครัวก็อยู่ในบ้านห้องน้ำก็อยู่ในบ้าน
ห้องน้ำก็อยู่ในบ้าน
คิดเลยครับตอนนี้ผมจะเจาะแสงตรงนี้กับตรงนี้ออกผมก็ยังไม่รู้จะทำยังไงก็ตอน
เออใช่พื้นมันเท
เออ
นั้นน่ะ
ไม่ทีนี้ถ้าเจาะเจาะออกอีกมันก็จะมีปัญหาว่าถ้า
เจาะแสงตรงนี้ออก
ต้องเอาโต๊ะกินข้าวไปไว้ในบ้าน
โต๊ะกินข้าวเนี่ย มันต้องมาอยู่ในบ้านอีก
อ๋อไม่ได้อีก
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เราจะถือว่าบ้านเป็นแค่ตรงนั้นแล้ว
เอ้ย
แล้วตรงนี้ตกลงผมต้องปิดตรงนี้
อ่าปิดเปิดประตูนู้น
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แล้วก็
เดี๋ยวป้าป้า
เปิดประตูนี้อย่างเนี้ย
ป้าป้าจะให้เขา
ไม่ได้ครับ
แก้พื้นเทเปล่า
กินข้าวในนี้เลยเอาแค่
ฮะกิน
แก้
สี่เหลี่ยมเนี่ย
ข้าวในนี้เลย
พื้นเพ คือคืออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างแรก
เขาจะใช้แค่นี้แหละ
ย้ายโต๊ะทำงานออกไปข้างนอกแล้วไปกั้นพื้นที่ให้มันเป็นออฟฟิศ
อ่าตรงนั้นอ่ะตรงที่จอดรถนั่นแหละ
อะไรก็ได้ตรงไหนก็ได้ให้มันเป็นออฟฟิศเอาโต๊ะทำงานออกไปเลย
เออเป็นออฟฟิศ อ่ะ
ทำอยู่ครับคิดแล้ว
อืม
อ่าแล้วก็ย้าย
เอาบ้านแค่นี้
เออ
โต๊ะกินข้าวเข้ามาแทน
เออ
ใช่เดี๋ยวดูตำแหน่งให้
เพราะโต๊ะกินข้าวมันก็ไม่ควรจะอยู่หน้าห้องวันนี้อยู่
อ่า
คือเดิมเขาให้กำหนดบ้านเป็นหมดเลยไง
แล้ว อ๋อ
แล้วเมื่อตอนที่มาอยู่ครั้งแรกอ่ะก็ก็
มีแค่นี้
ผมมีแค่นี้
สร้างแค่แค่นี้
มีแค่นี้
สี่เหลี่ยม
อันนั้นน่ะขยาย
แล้วก็ห้องน้ำอยู่ข้างนอก
เพราะนั้นมันก็เลยจะไปไว
แต่
ตอนนั้นตอนตอนนั้นน่ะเอ่อใช่อย่างที่คุณกรณ์พูดถูกครับตอนนั้นผมมาอยู่แค่เนี้ย
ตอนแรกที่มีแค่นี้ดี
อืม
อืม
ดี
มีห้องน้ำครัวอยู่ข้างนอก
อ่า เนี่ยเหมือนเหมือนที่อาจารย์บอกไงพอต่อบ้านเราต่อบ้านไปเรื่อยๆเนี่ยสัดส่วนบ้านมันเริ่มผิดไปแล้ว
ก็ตอนมาอยู่แรกต้องขนน้ำนะครับไม่มีน้ำใช้ไฟฟ้าก็ใช้ หม้อแบต
แต่บ้านมีแค่นี้ไง
นี่เรื่องจริงๆผมไม่ได้โกหกนะครับ
อัน
อยากน้ำขนจากฝั่งกันนู้นมาแล้ว
งั้นก็เปิด
ป้าป้า
ไฟฟ้า
เนี่ยเปิดหาช่องแสงตรงนี้ ตัวนี้มันเป็นแผ่นแผ่นแผ่น
แผ่นมัลติชีต
เออ
อ่า
ก็ใส่ช่องแสง
ช่องใส
สองแสงลงไป
อ่า
สักช่องหรือสองช่อง นะแล้วก็ไอ้ประตูเนี้ยก็เปิดไว้
เปิดไว้อย่างนี้ดี
เวลาไม่อยู่ก็ค่อยใส่หรือถ้าจะต้องการความปลอดภัยก็ใส่เป็นเหล็กดัด
เหล็กดัดกับมุ้งลวด
อืม
นะข้างเนี้ยใส่เป็นเหล็กดัดไปเลยแล้วก็เปิด
ส่วนตรงนี้เราจะเปิดแสงแค่กี่แสงครับตรงเนี้ยเอากี่
พอแล้วขอให้มันมีแสงเดียวก็พอแต่ว่าลมข้างนี้มันจะต้องผ่านนะ
เอาแสงเดียว
เนี่ยลมลมเนี่ยตัวนี้ต้องเปิดให้มันโล่ง
ตรงนี้เปิดเป็นมุ้งลวดกับเหล็กดัดก็ได้ทั้งหมดเนี้ยค่ะ
เนี่ย
อืม
พอไหมสองสองบานหรือเอาบานเดียวเอาแค่นี้นะ
เนี่ยพอแล้วอ่ะลองปิดหญิงปิดประตูบนนั้นออกมาแล้วปิดอ่ะเนี่ย
อันเนี้ยต้อง มีลมผ่านตลอดอันนั้นกับอันเนี้ยเป็นมุ้งลวดกับเหล็กดัดเปิดไว้
เห็นไหม เนี่ย
อ๋อ
ตลอด
เนี่ยถ้าเราเราปิดอันนี้เดี๋ยวลมมันจะเข้าอย่างนี้แล้ว
ลงมาเข้าตรงนี้
เข้าทางนี้ไป
แล้วมันจะออกนู้น
ไปตรงนี้ถูก
ทางนี้แล้วเท่ากับ
อ่า
ต้องครับ
ว่าอันเนี้ยเป็นส่วนนอกบ้านแล้ว
อ่า เป็นส่วนนอกบ้านแล้ว
อ๋อแต่แต่มีแสงมีลม
มีแสงมีลม อ่าพอแล้ว
ก็สักสองแผ่นไหม
ไอ้
อ่าสองแผ่น
ประมาณ สองสามแผ่นนะคะ
ก็สองเนี่ยช่องเนี้ยช่องช่องเหล็กเนี่ย เจาะแล้วเจาะไม่ได้เกินเออ
ไม่ยากครับผมก็ทำกันเองกับพ่ออยู่แล้วเนี่ย ทำกันเองกันสองคน
เออ
โอเค
พ่อพ่อแม่พ่อสองคน
แต่ว่าไม่ใช่ว่าปิดเปิด
แค่นี้ละ
ไม่ปิดนะครับต้องเปิดตลอด
นะต้องเป็นใช่
อ่าใส่เหล็กดัดซะ
มุ้งลวดกับเหล็กดัดตรงนี้กับตรงนั้นไม่ต้องเป็นประตูเป็นหน้าต่างนี้
ให้ลมมันผ่าน
ใช่ใช่
ก็ได้แล้วเนาะลมเยอะอยู่
ใช่เป็นหน้าต่างแค่นี้ก็พอเนี่ย
แค่หน้าต่างแค่นี้ก็พอแล้วอันนั้นก็เป็นมุ้งลวดกับเหล็กดัด
อ่า
ห้ามห้ามปิดประตู
แล้ว
ห้ามปิดประตูทึบ
ทึบ
ใช่ใช่
ห้ามปิดประตูทึบ
ส่วนตรงนี้จะเป็นโต๊ะเตรียมอาหารอะไรก็ว่าไปไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เตรียมเลยในต้นแล้วพ่อ
เดี๋ยวก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทำแปลน
อ่ะ อันนี้ตู้เสื้อผ้าโอเค
อันนี้เก็บของได้
อ่ะ
ทำครัวห้องน้ำเก็บของอะไรเงี้ยโอเค
หัวถึงก่อน ห้องน้ำถึงหลัง โอเคแล้ว
อันนี้ต้องทำต้องทำใหม่แล้ว
ได้ อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคแล้วเพราะว่าถ้าแค่เนี้ยเราเราอยากให้ทำแค่นี้
ถือว่าเป็นนอกบ้านแล้วแต่ต้องทำอย่างที่บอก
แล้วมันก็จะมันก็จะตัด
ต้องทำอย่างที่บอกถึงจะเป็นนอกบ้านส่วนโต๊ะอาหารนี่ไว้ที่เดิม
เออเออ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาหา
เอากลับเข้าไปข้างใน
เขากลับไว้ข้างใน
หรือไม่ก็หา
เออ
เดี๋ยวหาตำแหน่ง
โต๊ะ
หาเล็กเล็กนิดนึงถ้าตรงนี้ก็ถ้าจะเอาไว้ก็ดันเข้ามุมแล้วก็ไว้เตรียมของ
ให้
ไว้เตรียมกับกับข้าวได้
วางของ
อ๋อ
เรามีอะไรก็วางของไว้แล้วก็
อ่า
เดี๋ยวไปดูโต๊ะข้าง
เดี๋ยวทั้งหมดก็ใช้ชีวิตข้างใน
ไซส์เล็กกว่าเดิมอ่ะพี่
ฮะ
ตอนนี้
อ่ะเรียบร้อย
อ่า
โอ้โอเค
มีเคสอะไรที่
ฟังวิเคราะห์
ให้ มังกรเงียบๆไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง
กิเลนกิเลน
ๆเดี๋ยวก็นี่ไงเดี๋ยว
ตั้งกิเลน
เอาไประเบิดเขา
ตั้งกิเลนตั้งกิเลน
ที่ไหน
ไม่อาจารย์ให้ตั้งผีซิ่วตั้งกิเลนในในใน เอ็น ดับเบิลยู
เอส ดับเบิลยู ไม่ใช่เหรอ เอ็นดับเบิลยู
ในเอ็น ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ให้ตั้งมังกร
ที่ที่ตั้งน้ำแล้วบังคับตั้งน้ำ
ไม่ไม่ใช่หรอกรู้สึกว่ามังกรมันมันใหญ่แล้วก็ใกล้มาก
ก็ถูกอ่ะ
มันเยอะ
แล้วอธิษฐาน
ไม่ได้ตั้งเสือเหลียวตั้งเสือเหลียว
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมเลยนะร้อยห้าสิบสามเมตรห้าสิบ
ตั้งตั้งอันนั้นบ้าง
อะไร
นี่ไง
เอาเสือเหลียว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่า
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อ่าเตรียมฟังเตรียมฟังวิเคราะห์แล้ว
เออเสือเหลียว
มีไหม
เอาเสือเหลียวมา
เสือเหลียวไว้ด้วยใช้อย่างอื่นไปด้วยไง
ก็เองก็ได้เสือเหลียวอะ
ใช้เสือในบ้านด้วยจะได้
อืม
เสือคืออะไรครับ
ช่วย เดี๋ยวเขาให้ตั้งเดี๋ยว
ทำเสือเรียนในบ้านเหรอ
เออ
ก็ตั้งเสือไงตั้งเสือใหญ่เอาไปให้คุณหมอ
จะได้สมดุลกับฝั่งมังกร
ค่ะสองคนสองคนเดิน
เลยเดินให้คุณหมอเลย
เอามามามา
อันอันนี้จะไม่เอากาน้ำในบ้านใช่ไหมไม่
อะไรไม่มีครับ
ไม่เอากาก็ได้เออถ้ามี
เอากาน้ำในบ้าน
หาไม่ได้เลย
ครัวเตานอกก็ไม่ต้องแล้ว
ก็เขามีครัว
คุยกลัวแล้วไม่ต้องแล้ว
ค่ะต้มเก็บไว้คืนนึงแล้วค่อยทานนะคะเดี๋ยวยังไงซองหมอจะไปทำบุญให้เป็นคนไทยขอให้ชีวิตของนี้มีสุขภาพแข็งแรง
อุ้ยพอดีเลย
มั่งคั่งมั่นคงค่ะ
เอาเราตั้ง safe ที่ ดับเบิลยูหนึ่งนะคะทุกท่าน
ต้มเอาไว้คืนนึงพรุ่งนี้ค่อยแบ่งกันกินตอนกินก็
ต้มแล้ว
เนาะ
อธิษฐาน
อธิษฐานก่อนคุณอยากได้เรื่องอะไรคุณอธิษฐานเลย
safe ดับเบิลยู หนึ่ง เพราะจะได้จะได้ใช่
ไว้บนโต๊ะกินข้าวอ่ะ
ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ safe ดับเบิลยู
ใช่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 
หนึ่ง safe เขากินข้าวอยู่ใน เอ็น อี safe อยู่ใน ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะชามรับทรัพย์อยู่บน safe ได้ไหม
ดับเบิล หนึ่งได้
ค่ะ
แล้วก็มี
ชามรับทรัพย์
เอ็น ดับเบิล หนึ่งอีกอันนึง
เอ็นดับเบิลยู หนึ่ง ไม่ได้เป็นเตียงมันจะเต็มเกินไป
ไม่ได้ก็ไม่ตำแหน่ง
ต้องเสียบไม้
ติดภาพ เอ็นดับเบิลยู
ต้องเสียบไม้
หนึ่งติดภาพเอาแล้วกัน
ใช้เนื่องจากพื้นที่เขาเล็กมากต้องใช้ภาพยันช่วย
ใช่ใช้ภาพ
ไม่ยัน
ตั้งเคส
ยันทั้งหมด
ไม่ไม่งั้นในครัวค่ะสามารถเป็นตู้เย็นเป็นที่เก็บอาหารหรือวางอะไรก็ได้
ท่านจะลำบาก
ใช้ตู้กับข้าว
เอ็นดับเบิลยูหนึ่ง
ผลไม้
กล่องข้าวหนึ่งหกแปด
ผลไม้
จะผลไม้ห้าธาตุ
ที่ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง
ได้ใช้ทับทิม
ก็สอง
ได้นะครับตั้ง
ก็ได้ค่ะทับทิม
ก็วางสองอย่างเลยก็ได้แต่กล่องข้าวเราไม่มี
ตั้งตู้เย็นในเอ็นดับเบิลยูหนึ่งได้
ได้ค่ะ
กล่องข้าว
ตู้เย็นตั้ง
เขา
ตู้
ใน
ไม่มีละมั้งกล่องข้าวอะ
เย็น ที่เก็บอาหาร
ตั้งเป็นผลไม้ห้าธาตุทับทิมไป
ตู้เย็น เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง
เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง
หรือ ถาดผลไม้
ใช่ โอเค
ไม่กลัวพี่
ห้าธาตุ
ในครัว
โอเค น้ำดื่มเธอติดให้แล้วโอเคซิงค์อ่ะ
น้ำดื่มโอเคแล้ว
อันนี้ครัวนอกอันนี้
นี่นะครัวนะคะจำประตูเปิดได้
จะ
เดี๋ยวนะไอไอ
ไหม
ถ่ายก่อนหรือว่า
ไอ
วัดตรงนี้ให้ได้เข้ามาอยู่ช่วงนี้เอ็น
แก้คนแก้คนที่พี่ให้ทำแค่โหลสูอ่ะหรือว่ายัง
อี
กี่เมตร
พื้นที่เขาเล็ก
เนี่ยเดี๋ยวจะ
ด
เอาแค่พื้น
ู
ให้
ฐาน
เอาแค่ยันเหรอ
อ่าครับผมอยากรู้ว่า
เข้ามาปุ๊บ
เอา
กี่เมตร
พื้นฐาน
อยู่ใน
แค่
นี่คือ
ตรงเนี้ยเอ็น
คนบ้านเราไหม
โหลสู
อี
ก็คือแก้คนบ้านดาวแบบปกติที่แบบพื้นๆเนี่ย
อ่า
แบบง่ายๆ
เดี๋ยวต้องวาง
ง่ายๆ
เลย
นะครับแบบคุณแบบคุณก้อยนะครับง่ายๆครับ
เพราะว่ามันพื้นที่ไม่มีมากตั้งเคสไม่ได้หรอก
อ่า
แล้วก็ใช้ภาพยันยุคเก้า
แล้ว
ประโคมเข้าไป
น้ำอ่ะน้ำหยาง
น้ำก็หนึ่งสี่ไปก่อน
สองสองตำแหน่งพอ
หนึ่งสองสามสี่
สองตำแหน่งไปพอแล้วก็ตั้งภูเขาให้ไปเออหนึ่งกับสี่
สองตำแหน่งพอ เอาหนึ่งกับสี่พอ
หนึ่งสี่ อืม
แล้วก็ต้น
ตั้งเขาเก้า
เอา เอาต้นไม้ต้นไม้จริงต้นไม้ปลอมของเขาอะเอามา
เอาออก
ออก
เป็นต้นไม้จริงซะ
เปลี่ยนเป็นต้นไม้จริงแบบเนี้ยต้นไม้
เอาออกไปแล้ว แล้วมันอยู่ที่เดิมอ่ะที่
แต่แต่ไว้ที่
แบบนั้นแหละ
นั้นได้
เดิม
ได้
คืออันนั้นอยู่ใน
ได้ไหม
เอ็นไหม
N อันนั้นอยู่ใน N ต้องต้องอยู่ใน
มันอยู่ข้างประตูนะ
เอ็น อี
เอที
มันอยู่ตรงไหน
ต้นไม้ตกลงต้องมีใช่ไหมครับ
เอาต้นไม้ประธานไง
มีแต่ขอจริง
เอาเป็นต้นไม้ประธานในเอ็นอี
เอาของจริงเอาต้นไม้วาง
แบบนั้นแหละ
อะไรตรงนี้ข้างนี้
ถูกจุดที่ต้องเป็นของจริง
อย่างอินเดีย
มันเป็น N
เอ็นเป็นเอ็นอยู่
อ๋อ
มันเป็น N มันจะต้องมีน้ำ
เอาแนะนำด้วยครับว่าต้องถูก
นั่นน่ะ
ก็ต้อง
ต้นอะไร
มันถูกแล้วไอ้ที่คุณตั้งอยู่แต่ต้องใช้ของ
ไป ถูก แต่
มันยี่ห้อ
จริง
ว่าเปลี่ยน
ของจริง
อะไรครับต้นต้นน่ะ
ต้นนั้นแหละ
ต้นจะใช้ยี่ห้ออะไร
เอาก็เมื่อกี้ใช้ไฟใบใบสักไม่ใช่เหรอแล้ว
ก็ต้นสักนั่นแหละใส่ใบสักนั่นแหละ
ใบ
ไม่รู้เลยครับ
ซื้ออะไรมาน่ะ
สักอย่างอินเดีย
แต่เราต้องซื้อยี่ห้อนี้ใช่ไหมตายใบ
ต้องแบบเนี้ยแหละ
อัน
สัก
S E มันจะพอดี
นั้นแหละถูกแล้ว
แต่
ที่เขาทำ
แต่
เดี๋ยวต้อง
เป็นต้น
ทำไมไปซื้อ
เถิบไป
คริสต์มาสได้ไง
ของปลอมมาเรา
ไม่ต้องเถิบอีกนิดนึง
ก็ไม่รู้ตอนนั้นเราเก็บปลูกไอ้เก็บรดน้ำต้นไม้อะ
ไว้ย้ายมาที่ตรงนี้ได้ไหมแต่มันใกล้
วาง
มัน
ที่ยัง
วาง
ไหมอะ
รู้แต่ซื้อของปลอมมา
วางไว้ข้างวางไว้ข้างโต๊ะวางไว้ข้างอี
ยังรู้
หม้อแบต
ต้นเนี้ยหม้อแบตอะต้นไม้
เถิบไปให้มันใกล้กับหม้อแบตอีกหน่อยนึงค่ะ
ต้นไม้
เออ
ตรงโต๊ะกินข้าวหลังโต๊ะกินข้าว
เนี่ยต้นไม้ จริงเพราะว่าเพราะว่ามันจะเป็น
เอาเป็นต้นจริง
ไม่ต้องใหญ่ไม่เริ่มเทิมนะเอาให้มันเหมาะ
ประธานบ้านพอดี
ก็เล็กๆนี่แหละ
เหมาะ
ต้นเล็กๆ
อืม
แต่เป็นของจริง
ใส่ใบสัก
ตอนนั้นก็เราไม่มีเวลารดน้ำก็เลยของปลอมไปก่อนแล้ววะ
ของจริง ไม่เอา
แตง
เดี๋ยวได้เงินปลอมมา
แตงแก้แตงแก้เขาแตงก็
อ่า
แบงก์กาโม่
ใช้เหรียญใช้ลูกแก้วไปแล้วกันเอาที่ติดที่แขวนได้ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ
ตัวตัวอยู่
เออ
แต่ว่ายังไงแล้วที่โต๊ะอาหารเขาอะเพิ่มเพิ่มไอ้นี่ให้เขาหน่อยกระจกเพิ่มซับกับ ระฆังกลวงกับเหรียญหนึ่งที่เก้าอี้นั่งเขา ระฆังกระจกเพิ่มซับเหนือโต๊ะแต่ว่าระฆังลมกับเหรียญอะเอาเหนือเก้าอี้ เพิ่มให้เลย ใช้ใช้แขวนเอา
นี่คือแบบแปลงร่าง
แล้วก็
โอ้
แก้แบบ simplify ที่สุด
เราต้องมีต้องมีกระติกน้ำในบ้านให้ผู้ชายไหมพี่น็อต
มีครัวด้วยมันเล็กกันนะ
อย่าเลยมันเล็ก มันเล็กเนาะอย่าเลยนะพี่มันเบียดเพราะว่า
ต้องมีครัวแล้ว
ว่าถือว่า
คือดีที่สุดเนี่ยถ้าคุณสามารถคุณใช้อั้งโล่ ใช้เตาอั้งโล่
รู้
ทำครัวบ่อยไหมล่ะ
จุดถ่าน
อย่าเลย
เออแต่ก็กินเกือบทุกคืนนะครับเอ้ยทำเกือบทุกวันนะครับ
ทำ
เอ้าจะ
เออใช้ใช้เตา
ทำอยู่ทำอยู่
เอา
แก๊สแล้วกัน
จะเอา
เตา
เตาแก๊ส
เตาถ่านทำเป็นไหม
พลังงานขั้นสุดอะ
แฟนแฟนตื่นตีสี่ทำให้ผมทานไปทุกวัน
ทำเตาถ่านเปล่าหรือเตาเตาเตาไฟฟ้าเตา
เตาแก๊ส
เอาเตา
เตา
แก๊ส
แก๊สเตาแก๊ส
แก๊สหนึ่งหัว
จุดไฟก็ไม่เป็น
อ่ะไม่เป็นไรเตาแก๊สไปก่อน
เตาแก๊สแหละ
เนี่ย
วันไหนอยากเร่งค่อย
เตาแก๊สหัวเดียวไป อืม
จากผนัง
ใช้เตาถ่าน
ด้านนี้มาเป็นเมตรห้าสิบแล้วก็ตั้งเตาใช้หนึ่ง
ดีไป
สลับสลับก็คือเอาน้ำเอาน้ำเตาที่น้ำออกแล้วน้ำเป็นน้ำเนาะ
หัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ย้ายไป
เราออกแล้วน้ำไปตรงไหนครับเนี่ยซิงค์ไม่มีใช่ไหม
นั่นแหละ
เนี่ย
นี่ไง
ก็นี่ไง
ซิงค์
ซิงค์
เนี่ย
อ๋อสลับกันสลับคนละฝั่ง
เนี่ยเขียนว่าซออิงซิง
นี่
ซออะไรนะ
หรือว่าซิงค์
หัวก๊อกแต่ซีเรียสตรงหัวก๊อกด้วยนะ
เอาซีเรียสของก๊อกดิ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตกลงตกลงเตานี้ไม่ใช่ของพี่ข้านี่
เออก๊อกน้ำหัวก๊อกน้ำ
เตานี่ใช้ของผู้หญิง
ของผู้หญิง
อ๋อโอเคครับ
ใช้ห้าผีไปเจริญ เพราะผู้หญิงทำงานอยู่
โอเคงั้นงั้นเราเอากาน้ำร้อน
ถ้ากระติกผู้ชาย
ใช่ก็ถึงว่ากระติกให้ผู้ชายเถอะ
ตั้งกระติกให้ผู้ชาย
ก็หกพิฆาตเป็นประธานยืนพื้นไว้ก่อนก็คือ
เราตั้ง
S ไป เอส ดับเบิลยู
S
S ไป S W
S S W
อ้าวงั้นอยู่ข้างๆไงนะ
เออไม่เป็นไรนั่นแหละ
ยันย้ายซิงค์ไปที่อื่นไปล่ะย้ายซิงค์
ไม่อันนี้มันอันนี้
ไม่ใช่เป็น S ไป S W
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่าโอเคโอเค
เออ S S W
S อ้าวกระติกน้ำร้อน
กระติกน้ำของผู้ชาย
กระติกน้ำร้อนเหรอครับ
อืม
ไอ้ที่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 ติกน้ำร้อนที่เรากินกาแฟเนี่ยนะ
ใช่
นั่นแหละ
ใช่
อ๋อวางกระติกน้ำร้อน
อันนี้เป็นกระติกอธิษฐานสำหรับคุณ
ของผู้ชายโอ้ดีเลยกด
ทุกครั้งที่คุณ
คุณ
กาแฟกินทุกวันเลย
ใช่ใช่ใช่คุณต้องอธิษฐานด้วย
ใช่อธิษฐานต้องอธิษฐานด้วย
อ๋อต้องอธิษฐานด้วยนะครับ
ตามเหมือนกับว่าต้องการอะไรก็ไปอธิษฐาน
ก็เหมือนคุณก็ต้องอธิษฐานเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่อาจารย์กำหนดว่าเป็นตำแหน่งที่เจ้าของต้องอธิษฐานขอ
อยากเพิ่มอะไรก็
ให้อาจารย์ช่วย
ค่ะ
เวลากดน้ำดื่ม
อืม กดน้ำกดน้ำกับกาแฟตอนเช้านะครับ
กดน้ำดื่มจุดเตาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กำหนดตู้เย็น
อยากเพิ่มพลังก็แขวนเหรียญ
ย้าย
ตู้เย็นจะมี
สามไป
เยอะ
ถ้าเกิดมีที่
นี่ไง เอ็นดับเบิลยู
ได้ไหม
หนึ่ง
ตู้เย็นเทียนหล่อ
ย้ายซิงค์อีก
เขียนไว้ให้เขาละ
มีป่ะ
นะคะ
อยากดูกระติกน้ำของเขาที่มีอยู่มันเป็นยังไง
มี ไปเอากระติกน้ำให้
ฮอตตาชาร์ปละมั้ง ใช่ไหม
หรือไม่ก็ไปตั้งให้เขาเลย
รุ่นฮอตตาชาร์ปอะคะ
กระติกน้ำร้อนนะครับ
กระติกน้ำร้อนที่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ย
ใช่
เอ่อ
ไม่ไม่
ไม่ได้ใช้ครับแต่คือตอนนี้อยู่บ้านแม่ยาย
อ๋อโอเค อ้าวยังยังยัง
เพราะลูกสาว
อยู่บ้านแม่ยาย
ก็ต้องไปซื้อมาใหม่
เอาไป
ไปซื้อมาใหม่นะของตัวเองอ่ะ
เป็นเป็นเอ่อสูงไหมครับ
ตั้งตั้งบนตัวไปเลย
เออที่มันปั๊มน้ำได้อะที่มันเก็บความร้อนได้อย่างนั้นน่ะ
แล้ว อ๋อ
เอาแบบไม่มีเงาสะท้อนนะ
ไม่มีครับ
ซื้อแพงนิดนึง
ตรง
ซื้อตัวที่มันม
ตรงเนี้ยพี่
ี
อุณหภูมิบอกอ่ะ
ตรงเตาอ่ะ
ควบคุมอุณหภูมิอะ
เพราะว่า
ต้องติดกระจกนะ
ที่เหมือนกระติก
โอเค
เพราะว่า
ชงนมให้เด็กอะความร้อนมันจะต้องประมาณ
หลังโล่ง
อ๋อ
หกสิบ
คงที่ เพราะมันต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตอนนี้มันเป็นหน้าต่างอยู่ใช่ไหม
หน้าต่าง
พอ
ครับ
เปิดบาน
มันหกสิบปุ๊บ
อ๋อต้องเสียบไว้ตลอดใช่ไหม
เลย
มันจะไม่เดือด
ครับ
มันจะไม่ไม่ดังไม่มี
แต่อุณหภูมิจะคงที่ตลอด
มันจะหกสิบ
อืม
น้ำมันก็จะไม่ลดมาก
มันจะมีชาร์ปมีฮิตาชิมี แพงนิดนึงเออโตชิบ้ามี แต่ว่ามันทนกว่าเพราะว่าเราต้องใช้นาน
อืม
เราก็
มีประโยชน์
ใช้ทุกวัน
ต้องใช้ใช้บ่อย
อันนี้ให้เจ้าบ้านนะคะ
อ่าเจ้าบ้านรับเป็นยันอาถรรพ์
ครับ
งานอาถรรพ์ที่ท่านอาจารย์
อันนี้แปลยังไงครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวอธิบายให้
ให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดตัว
ฟัง
เดี๋ยวพี่นันอธิบาย มีอะไรอีกไหม
ยันอาถรรพ์สามใบนี้นะครับ มันจะมีอยู่สามเรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือการทำธุรกิจออนไลน์
แยกประตูราศีทับราศี
เราเมื่อกี้ให้ใช้ขอบแดงใช้ขอบแดง
เกิดเราทำธุรกิจ ผ่านเน็ตผ่าน TikTok ผ่าน ไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้ช่วย อ่าอันนี้จะมีวิธีการใช้คือพกติดตัวไว้ตลอดเวลาแต่ให้ไปเคลือบก่อนนะครับ
อืม
ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นยันสีน้ำเงินนี่เป็นยันสำหรับการ
เหมือนที่ถ่ายเอกสาร
เล่นหุ้น
ทันไหมเนี่ยวันเนี้ยจะซื้อเนี่ย
ลงทุน กองทุน
<laughs> ซื้อหวยวันนี้
อ่านี่แล้วแต่ทุนอ่าคุณก็ไปเลยอ่ารีบทำการเลยอ่า ส่วนอันนี้เป็นยันเกี่ยวเรื่องการทำธุรกิจการงานอันนี้ให้ติดไว้ที่ โต๊ะทำงานฝั่งมังกรคือนี่เวลาคุณนั่ง
อ๋อ
น้ำมัน
มังกรอยู่ฝั่งนี้คุณก็ติดวางไว้หรือจะใส่กรอบรูปตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้
ได้ ครับแผ่นนี้ โอ้เดี๋ยว
ให้ตอนกินข้าว
ให้มองเห็น
ตอนกินข้าว
อืมต้องให้มองเห็น
เราเข้าใจแล้วพี่ป๊อป
อ่า อ่านั้นคุณจะรีบไปทำก็รีบไปทำเลยจะซื้อหงซื้อหวยก็รีบซื้อเลยอ่ะรีบไปทำ
อันนี้ต้องไปเคลือบ
เออ
ไหว้พระใช่
หมอได้ซื้อ
อ่า
แซว
ไม่ไหวหรอ
ที่ว่าภูเขา
คนไม่เคยเล่นหวยจะถูกหวยแล้ว
หมอจะต้อง
จะชุมกับใส่